กินข้าวอิ่มเรียบร้อยครับเราเตรียมเดินทางกันต่อ
เราจะไปหาดเจ้าสำราญกันต่อ
เจอกันที่
อากาศเป็นใจให้เรามากเลย
หาดเจ้าสำราญแดดออกแล้วนะครับข้างนอกแดดออกแล้ว
แดดออก กินข้าวเช้าเสร็จแล้วเติมพลังเสร็จแล้วไปกันต่อ
เรา ใช่ผ่านจากกรุงเทพมาก็ไม่มีฝนเลยนะ แต่เริ่มครึ้มๆอยู่ไม่แน่ใจว่าตอนบ่ายเราจะเจอฝนหรือ
เขาบอกว่าฝน 60% ลงมาลุ้นกัน เดี๋ยวไปดูว่าหาดเจ้าสำราญบรรยากาศจะเป็นยังไงสวยแค่ไหนคะลงมาลุ้นกันเดี๋ยวพาไปดู
ไป
ไปจ้า
go
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหาดเจ้าสำราญนะคะ ดูท้องฟ้าสดใสเลยนะ
ตอนนี้เราจะเข้าเมืองเพชรบุรี
เดินทางเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรี
<laughs> อากาศก็ดีนะคะ ท้องฟ้าถือว่าแจ่มใส
มีแดดละเราน่าจะได้เห็นวิตามินซีบ้างมีเห็นทะเลแล้ว
นะ ใช่
เราจะไปเติมวิตามินซี ซี
วิตามินล้นเลยนะวันนี้ พลังงานมาเต็มเลยพี่จอย จะได้เห็นทะเล
วิตามินซีวิตามินทะเลไม่ค่อยเจอทะเลนานละ
โดดเลยไหม
<laughs> คิดดูก่อน
โดดได้นะ
ชอบดูทะเลแต่ไม่ค่อยชอบลงทะเล
อ๋อเหรอ ก็จะมีรถเริ่มมาแล้วเรื่อยๆนะคะ สายๆคงมีตามเรามาเยอะ อากาศดีน่าเที่ยวช่วงนี้ ถือว่าโชคดีนะ มาแล้วเรานึกว่าจะเจอฝนตลอดทาง ปรากฏว่าภาคใต้ตอนนี้ฝนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ
เราจะออกเพชรบุรีออกซ้ายตรงนี้นะ
ออกซ้ายเข้าจังหวัดเพชรบุรี
ซ้ายไป
เราก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ได้ดูกัน ไม่รีบ กะว่าจะเข้าที่พักประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้วแต่ ว่าจะไหวแค่ไหนนะคะ ออกมาจากตัวเมืองเพชรบุรีแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินทางลงไปที่หาดเจ้าสำราญนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส
ตรงนี้เหมือนทำถนนใหม่
น่าจะปรับพื้นผิวจราจรทำ
เกาะกลาง
เกาะกลางใหม่
ถนนใหม่นะไม่เลย
ช่วงนี้กำลังก่อสร้างถนนใหม่ ปรับปรุง พื้นผิว เหมือนทำเกาะกลางแล้วก็ตรงฟุตบาท มีเดินท่ออะไรอย่างนี้นะพ่อนะ เตรียมวางท่อเป็นจุดเป็นจุด ตอนนี้เราใกล้ถึงหาดเจ้าสำราญแล้วเนาะพ่อเนาะ ออกจากตัวเมืองเพชรมาสักระยะหนึ่งแหละ นะจำผิดเหรอ จะจำผิดเหรอ
แต่นี่มันเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ย
อืมใช่มันอาจจะหมดแล้ว ดูท้องฟ้าแจ่มมาก
เอ๊ะเขาทำเกาะกลางเพิ่มนะเนี่ยรู้สึกแปลกๆตาปะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้มานาน
ก็รู้สึกแปลกตานิดนึงนะ
เหมือนว่าเพิ่งทำเกาะกลางใหม่แล้วเนี่ย
บรรยากาศสองข้างทางนะ มาเมืองเพชรบุรีจะต้องเห็นต้นตาล แหล่งลูกตาลน้ำตาลโตนดเนาะ ถึงแล้วหาดเจ้าสำราญ บรรยากาศสดใสมากเลยนะทุกคน ตามมาเที่ยวกันนะ
นึกว่าฝนจะตกเนาะ
ใช่สัปดาห์ต้นเดือนมิถุนายน เราคิดว่าสายๆนี่เดี๋ยวสักพักก็ รถเริ่มแน่นแล้วแหละ
ตอนนี้ก็น่าจะแน่นแล้วนะเนี่ย
ใช่
แต่หาที่จอดได้ไหมไม่รู้
นี่ออกบ้าน6 โมงนะทุกคน มาถึงนี่11โมง แล้วก็แวะกินข้าวเช้ากันก่อนเนาะที่วังมะนาวแล้วค่อย ขับรถต่อมา บรรยากาศ จะมีของขายตรงเลียบหน้าหาดนะคะ นี่
นี่ทางเข้าหรือทางออกวะเนี่ย
พลขับเริ่มงงแล้ว เข้าออกทางไหน
วันเวย์เดินรถทางเดียว มีที่จอดไหม โอ้โหมาสายรถแน่นแล้ว
นี่เราออกจากบ้าน6 โมง ขับมาเรื่อยๆก็ไกลพอสมควร ถึงนี่11 โมง บรรยากาศ รถเต็มแล้วนะ จะหาที่จอดได้ไหม มีร้านขายของ นี่นะคะ ของกินเสื้อผ้า อะไรประมาณนี้ร้านอาหาร
ขายของเปิด ไม่มีที่จอด
พี่จอดก็จะวนหาที่จอดต่อไป นี่สุดหาดแล้วนะเนี่ยเราขับมาสุดหาดแล้วยังหาที่จอดไม่ได้เลย
คนเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะ คนมาเที่ยวเยอะ
นี่หาดเจ้าสำราญ
สวย แล้วก็จะมีสันทรายเป็นระยะระยะนะ มีหลายจุดนู่น หาดกว้างเลย ทางนี้จะทะเลเรียบกว่า
เดินกัน
ทางโน้นจะคลื่นแรงกว่า ช่วงนี้ทะเลกำลังน่าเล่นนะ แถวหาดเจ้าสำราญอะ น้ำไม่ลึก ไปได้ขนาดนี้เลยนะ
อืม
ครั้งนี้ครั้งแรก เพิ่งรู้ว่าเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นช่วงที่ หาดเจ้าสำราญเล่นง่ายที่สุด
แล้วแต่ช่วงน้ำขึ้นน้ำลงมั้ง เรามาถูกจังหวะไหมเฉย
สวยสวยสวย สวยมากเลยนะทุกคน เราจะเดินลงไปได้ไหมรองเท้าเราจะเปียกไหม
นิดหน่อย
พยายามอยากเดินลงไปสันทรายค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่มาเจอแบบเนี้ย แล้วก็จะลุยลงไป มันจะมีสันทรายเป็นระยะระยะเลยนะคะ ตรงที่มี เขาเรียกว่าอะไร แนวกั้น คลื่น ฝั่งนี้จะเห็นว่าแบบ อากาศแจ่มใสมากเลยอะนะ เราขอเปิดแมสหน่อยได้ไหม ที่โล่งๆ สูดอากาศเต็มปอดเลย คลื่นไม่แรงแล้วก็น้ำไม่ลึกนะ จะเห็นว่าน้องๆลงเล่นน้ำได้สบายเลย ช่วงเนี้ย ช่วงนี้ดีมากๆอ่ะ
ดูข่าวเหมือนว่ามันขึ้นเยอะใช่ไหม
ใช่
มาก็เออ ดีพอดี
เป็นครั้งแรกที่ดีที่สุดที่มาที่นี่
ปกติมามรสุม
เห็นวิวสวยๆด้วย มีสันทรายให้เดินลงมาได้ด้วยอ่ะ เออ สุดยอด สุดยอด น้องๆ happy มากเลยลงเล่นน้ำได้ ปกติจะลงมาไม่ได้ถึงขนาดนี้นะคะ จะเดินลงมาไม่ได้เพราะว่าน้ำจะเต็ม ถอดแมสให้หน่อยสิคะ แอบถ่ายรูปพี่จ่อยนะ แสงสวย 3 2 1 Three, two, one.
ตรงนี้เรามองจาก ริมหาดขึ้นไป ตรงชายหาดครับ ตอนนี้คนก็ เยอะ พอสมควรเนาะ
อากาศดีไม่มีฝน แล้ว คลื่นก็ไม่แรงคลื่นเรียบๆอย่างที่เห็นนะคะ เดินสันทรายได้สบายมาก สวยสวย หาดสวย มองไปทางไหนก็สวย ดูน้องๆสิลงไปเล่นน้ำอ่ะ ไม่ลึกนั่นน่ะ เดินลงไปเท่าประมาณ หัวเข่า นี่ถ้าไม่ได้ใส่ผ้าใบมานะ จะเดินลงไปถึงโน่นเลย
ก็ถอดดิ <laughs> เอ้า
ไม่เอาอ่ะ
น้ำลงแล้วเหรอ
ไม่ถอดลงแล้ว เดี๋ยวบ่ายๆก็ขึ้น
เดินถึงโน่นได้เลย
ใช่
ตรงนี้เป็นสันทรายเนาะ เรามาช่วงจังหวะน้ำลงนะครับ เขาเรียกว่าอะไรทะเลแหวก
โอ้
น้ำแหวกออก
สวยอ่ะ ทะเลแหวก นู่นตรงนั้นก็น่าจะเป็นสันทรายนะ
โอ้โหเพิ่งรู้ว่ามันตรงนี้มันตื้นนี่หว่า ปกติก็น่ากลัวนะเพราะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะไอ้
คลื่นแรง
คลื่นที่ดูดอะ
คลื่นดูดอ๋อ
rip current เพราะว่ามันเป็นสันทรายแบบเนี้ย
ถ้าเจ๋วคิดว่าช่วงเดือน เมษาพฤษภา น่าจะสวยอย่างนี้นะ
อืม
เออ เพราะปกติเราไม่ค่อยได้มาในช่วงเดือนนี้เลยนะ
อ๋อตรงนี้เป็นทางเดินเดินไปถึงโน่นเลยเดี๋ยว
โอ้ สวยมาก
พี่ลองเดินไปดูดีกว่า
เอาแหละ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ กองหินนะครับ โอ้โหน้ำมันลงขนาดนี้เลยนะ มันมีหอยหรืออะไรสักอย่างนะ มันคือตัวอะไรวะ ดินข้างล่างไม่ค่อยมีทรายเลยนะมันจะเป็นตมเลยเนาะ เนี่ยนะฮะ เป็นดินตมนะ โอ้ตรงนี้เหมือนเป็นร่องน้ำแล้วนะ